นี่ค่ะ
อ้าวน้องให้แค่นั้นเองเหรอ พี่อ่ะให้แกทีละร้อยสองร้อยนะ
นี่ค่ะขนม หนูซื้อขนมมาฝากค่ะ หรือว่า หนูขอถ่ายรูปลุง แล้วก็ไปโพสต์ลงโซเชียล เผื่อมีคนใจบุญ นี่ โอเคค่ะ ลุง ทำมือไว้อย่างนี้ได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ จะเอาเงินไปสร้างบ้านจริงๆเหรอคะพี่ ไม่ได้ไปจ่ายหวยเหรอคะ
จ้า น้องพูดอะไรเนี่ย
หนูรู้ความจริงหมดแล้วค่ะ
เลือกเลยนะจ๊ะน้องสามตัวร้อยจ้า
ลุงคนนั้นเขาเป็นขอทานเหรอคะ น่าสงสารจังเลยอะ
จ้ะแกอะเป็นขอทานแล้วก็แกเป็นใบ้ด้วยนะพี่อะให้เศษเงินแกประจำแหละ
อ๋อ พี่ใจดีจังเลยนะคะ
ก็สงสารแกนะ ว่าแต่ว่าน้องไม่ทำบุญกับเขาบ้างเหรอ
อ๋อ หนูก็ว่าจะให้อยู่พอดีเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ
อ้าวน้องให้แค่นั้นเองเหรอ พี่อ่ะให้แกทีละร้อยสองร้อยนะ ไม่สงสารแกเหรอน้อง
แต่ หนูมีเงินสดแค่เจ็ดสิบเองอะค่ะ ลุง หนูให้แค่นี้ก่อนนะคะ
ต้องอย่างนี้สิน้อง เออว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องมีเพื่อนน่ะก็ช่วยแนะนำเข้ามาทำบุญกับลุงหน่อยนะพี่อะสงสารลุงแกมากเลยแกอะอยู่ตัวคนเดียวเป็นใบ้ทำงานอะไรก็ไม่ได้ ก็เลยต้องมาเป็นขอทานอยู่อย่างนี้ไง นะช่วยช่วยแกหน่อยนะน้องนะ
ลุงน่าสงสารมากเลย ถ้ารอบหน้าหนูผ่านมาอีกเดี๋ยวหนูซื้อขนมมาให้นะคะ
เฮ้ยน้องไม่ต้องซื้ออะไรมาฝากแกหรอกพี่ว่าน้องให้แกเป็นเงินสดดีกว่าเผื่อบางทีแกจะได้ไปใช้จ่ายอะไรของแกนั่นแหละ
อ๋อ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปก่อนนะคะ ดีค่ะ
จ้า
โห สงสารลุงคนนั้นจัง ลุงเขาไม่มีลูกไม่มีเมียเหรอเนี่ย ทำไมต้องมาอยู่แบบนี้คนเดียว เดี๋ยวเราซื้อขนมมาฝากลุงดีกว่า ลุงคะ นี่ค่ะขนม หนูซื้อขนมมาฝากค่ะ
อ้าวน้องมาอีกแล้วเหรอจ๊ะ อ้าวแล้ววันเนี้ย ซื้ออะไรมาเต็มไปหมดเลย
อ๋อ หนูเอาเงินมาให้ลุงอะค่ะ พอดีหนูไปถามเพื่อนมาว่าใครอยากทำบุญบ้าง เพื่อนๆก็เลยสมทบทุนเอาเงินมาให้ลุงค่ะ แล้วก็หนูซื้อขนมมาให้ลุงด้วยค่ะ
แหม ใจดีกันจังเลยนะ สวยไม่พอยังใจบุญอีกแบบเนี้ยต้องได้บุญเยอะแน่เลย
โห พี่ก็พูดเกินไปค่ะ ลุงคะ อันนี้ขนมนี่กินได้นะคะ พี่คะหนูขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ ไป
พี่คะ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ลุงเขามีครอบครัวหรือเปล่าอะพี่ ทำไมเขาต้องอยู่ตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ลุงแกอะไม่มีครอบครัวหรอกแกอยู่ตัวคนเดียว แกเป็นใบ้แล้วก็เป็นขอทานอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็บ้านแกเนี่ยนะหลังคาก็มุงสังกะสี และอีกอย่างหนึ่งเวลาฝนตกเนี่ยน้ำก็รั่วลงมา แทบจะไม่มีที่นอนอ่ะ
โห สงสารลุงจังเลยอะค่ะ ทำยังไงดีเนี่ย หนูอะอยากช่วยเหลือลุงมากเลยนะคะ
ก็แค่น้องผ่านมาน้องก็เอาเงินมาให้ลุงเนี่ยก็ถือว่าช่วยลุงเขาได้เยอะแล้วนะ
โอ้ แต่หนูก็ไม่ได้มีเงินอะไรเยอะแยะขนาดนั้นหรอกค่ะ เฮ้ย หรือว่า หนูขอถ่ายรูปลุง แล้วก็ไปโพสต์ลงโซเชียล เผื่อมีคนใจบุญ
แล้วถ้าเกิดว่าเราโพสต์ลงเนี่ยมันจะได้เงินเยอะไหมล่ะน้อง
ใช่แล้วค่ะพี่ เงินน่ะก็ได้เยอะอยู่นะคะ บางเคสที่หนูเห็นน่ะ ได้เป็นล้านเลยนะคะพี่
เป็นล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมเอาสิถ่ายเลยถ่ายเลยแล้วก็โพสต์เลยเอาเลยถ่ายเลย
ถ่ายเลยได้ใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวหนูขอไปถ่ายรูปลุงนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ลุงคะ ลุงนั่งตรงนี้ก่อนเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้นะคะ โอเค โอเคค่ะ ลุง ทำมือไว้อย่างนี้ได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ ใช่เลยค่ะลุงอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวหนูขอมุมนี้นิดนึงอ่ะโอเค ได้แล้ว พี่คะ
ว่าไงจ๊ะ
พี่มี เลขบัญชีของลุงไหมคะ
อืม ของลุงอะไม่มีเอาของพี่ได้ไหมล่ะ
เอ่อ ของของพี่เหรอคะ
จ้ะ น้องอะไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าลุงแกแกยังไงแกก็ทำไม่เป็นอยู่ดีเนี่ยเอาเลขบัญชีพี่ไปแล้วก็เดี๋ยวเวลามีคนโอนให้เนี่ยพี่ก็จะเอาสมุดบัญชีที่อัปเดตแล้วเนี่ยมาให้น้องดูแล้วกัน
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้จ้ะ ถ่ายรูปไปเลยก็ได้อะ
โอเค ได้ค่ะ โอเคค่ะพี่
จ้า
โพสต์ โพสต์เรียบร้อยละ พี่คะงั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ
จ้า รับส่วนบุญนะน้องนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
เฮ้ย โอ้โห มีคนแชร์เยอะเลยอะ เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย โอ๊ยตายละต้องไปทำธุระก่อน สายแล้วเนี่ย
แม่ วันนี้ มีของกินเยอะเลยนะ อิจฉาจริงๆ
เช็คหน่อยดีกว่าว่าโพสที่เราโพสต์รูปลุงไปเนี่ยคนจะแชร์เยอะไหมโอ้โห คนแชร์เยอะกว่าเดิมอีกอะ แล้วคนก็โอนเงินให้เยอะด้วย ถ้าลุงรู้นะลุงต้องดีใจแน่ๆเลยอะ เฮ้ย นั่นมันแม่ค้าคนนั้นนี่นา แล้วทำไมมากินขนมที่เราซื้อให้ลุงได้อะ
ไหน ได้เท่าไหร่วันนี้เอามาดูสิ
ได้แค่นี้ลูก
อะไรกันได้แค่นี้เองเหรอนั่งทั้งวันนะวันนี้
ลูกอย่าด่าพ่อมากสิลูก วันนี้พ่อไม่สบายไม่เป็นไรเดี๋ยว พรุ่งนี้พ่อจะไปหน้าหมู่บ้าน นั่งหน้าเซเว่น
พ่อก็ช่วยทำตัวให้น่าสงสารหน่อยสิ ช่วยกันทำมาหากินหน่อย ฉันจะได้ให้ข้าวพ่อกิน หรือพ่ออยากโดนเหมือนวันนั้น
พ่อขอโทษนะลูก อย่าตบพ่อเลยนะ
งั้นก็ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเจ้ามือหวยเขาทวงฉันมาแล้วนะ
แล้วลูกไปเล่นหวยทำไมอะลูก บ้านเรายากจนอยู่
แล้วทำไมอะพ่อ ฉันก็อยากรวยเหมือนกันอะเสี่ยงโชคอะเข้าใจแล้วก็จำไว้ด้วย
เถียงอะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะ
อ๋อเปล่าจ้ะเอาน้องนี่เองมาอีกแล้วเหรอวันนี้
ใช่จ้ะ เออหนูแค่จะมาบอกว่าเรื่องราวของลุงที่หนูโพสต์ลงไปอ่ะตอนนี้มีคนแชร์เยอะเลยนะคะแล้วก็มีคนบริจาคเยอะด้วยค่ะ
เหรอจ๊ะ เยอะเนี่ยเท่าไหร่ได้จ๊ะ
จากที่หนูรวบรวมยอดแล้วก็น่าจะได้หลักแสนอยู่อะค่ะ
เป็นแสนเลยเหรอ
โห ดีสิได้เยอะจังโชคดีจังเลยนะเดี๋ยวพี่จะพาลุงแกไปถอนเงินแล้วกันถ้างั้นแกจะได้มีบ้านใหม่อยู่สักที โอเคไหมลุงเดี๋ยวหนูพาไปนะจ๊ะลุง
จะเอาเงินไปสร้างบ้านจริงๆเหรอคะพี่ ไม่ได้ไปจ่ายหวยเหรอคะ
จ้า น้องพูดอะไรเนี่ย
หนูรู้ความจริงหมดแล้วค่ะ
เข้าใจไหมพ่อ
เข้าใจลูก เข้าใจเข้าใจ
ลุงพูดได้ด้วยเหรอคะ เห็นที่บอกว่าลุงเป็นใบ้
น้องหูฝาดหรือเปล่า
หนูไม่ได้หูฝาดหรอกค่ะ หนูได้ยินเต็มสองหู แล้วก็ได้ยินว่าพี่อะ เรียกลุงว่าพ่อด้วย แสดงว่านี่ทุกคน หลอกกันใช่ไหมคะเนี่ย
ฉันไม่ได้หลอกก็เธอไม่ได้ถามฉันนี่
แหม ยังมีหน้ามาแก้ตัวอีกนะคะ
เรื่องของฉันอย่ามายุ่งไปพ่อ
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ หลอกกันง่ายอย่างนี้ได้เหรอ หยุดเดี๋ยวนี้ทั้งสองคนเลย หยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ้ ใช้ความน่าสงสารมาหลอกคนเนี่ยนะ โอ้ย โถ่ ไม่น่าใจบุญจนลืมไปเลยว่าคนพวกนี้มิจฉาชีพ
ช่วยคนพิการขอทานหน่อยครับ
เฮ้ย คุณพิการห้ามพูด
ได้แล้ว
หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ทำไม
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 มีอะไร
ทำไมไม่ได้ก่อนต้องถามว่าลุงเขา มีครอบครัวไหมหนูขอทำอะไรได้ไหมคะเอ้ยทำอะไรทำ
อืมจะถามอะไรก็ถามมาเลย ก็ได้ก็ได้
ทำยังไงดีเนี่ยหนูอยากช่วยเหลือ